สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะรับบทเป็นคนที่กำลังจะไปซื้อบ้าน
CEO ท่านหนึ่งเนาะ
<laughs> เพราะว่ามีความฝันว่าอยากไปเบิ้งบ้านแล้วก็อยากไปเบิ้งแบบบ้าน อยากไปทำที่ไร่จิตภักดีอีก แล้ววันนี้เราก็อยู่กับนี่เลยค่ะ เจ้าของโครงการ
บ้านดีว่าดีที่ระยองค่ะ
บ้านแบบน่ารักมากเป็นสไตล์ที่นุชชอบเลยไปดูกัน
ไปดูค่ะ
ไป
บ้านมินิมอลเนาะ เปิดบ้านเลยเนาะไม่ต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วเนาะ
เขาเอิญว่าสไตล์อะไรนะคะอันนี้
Nordic minimal ค่ะ
Nordic minimal เฮ้ย น่ารัก พี่น้องไปตาฮักเด้อุ้ย อันนี้ก็คือพี่นุ๊กก็คือพร้อมเข้าอยู่ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่คือ built-in
ใช่ก็คือว่าเราจะมี
ให้เลย
built-in ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยในโซนนี้เนาะหน้าทีวี
วิวหน้าบ้านนุชชอบอะไรที่ดูป่าๆดูแบบธรรมชาติ
เออ
มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ด้วยคอนเซปต์เขาก็คือว่าอยู่ใกล้แหล่งชุมชนแต่ว่าไม่ห่างไกลเนาะก็เลยแบบชอบโอบล้อมด้วยธรรมชาติโซน
ธรรมชาติ
bay window อันเนี้ยชอบมากที่แบบว่ามีทุกบ้านต้องมีเนาะคือโซน bay window โซนนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี built-in ด้วยเนาะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้รับเหมาเองเป็นแบบ built-in เองอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นผู้รับเหมาเอง
ใช่คือที่บ้านก็คือทำอสังหาริมทรัพย์มา15 ปีอยู่แล้วก็คือเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านโครงการมหาชนทั่วไปอะไรเงี้ย
อ๋อ เห็นแบบนี้คือทำมาแล้ว15 ปี
ใช่
งงมากไม่เคยรู้มาก่อน
วันนี้จะไปไหนเนาะถึงแวะมา
ไปทะเลค่ะเมื่อนี้สิไปทะเลก็เลยต้องแวะมาดูบ้านเผื่อว่าเราจะเอาไปทำที่ไร่จิตภักดี
เออได้ก็ไปสร้างเอาแบบนี้ไปสร้างได้เลยเพราะมันน่ารักอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้คือแบบตกแต่งให้แบบสวยงามมากค่ะ
ใช่เนี่ยอย่างเนี้ย bay window ก็นั่งก็จะมีเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย ชอบแบบนี้มันมินิมอ่ลมากค่ะ
เออใช
คุณผู้ชมทางบ้าน ชอบอ่ะ ถ้าบ้านแบบนี้อยู่ที่ไรนี่ก็แบบ
นอนได้เนาะ
อุ๊ย เลิศเป๊ะปังเปิดออกไป ที่นี่
ใช่
ก็คือสุดยอดเพราะว่ามีภูเขาด้วย
ใช่ก็ตรงเนี้ยคืออยู่ในเมืองเลยใกล้เซ็นทรัลระยอง3
วิวดี
นาทีขับรถกลับรถแล้วก็เซ็นทรัลระยองเลย
โอ้
นะคะมานี่นะจะมีบิวตู้เสื้อผงตู้เสื้อผ้าให้พร้อมนะคะ
อ๋อมีเสื้อผ้าด้วย อันนี้แถมไหมคะเสื้อผ้า
นี่ แถมเสื้อผ้าไม่แถมเนาะแต่ว่าแถมตู้ ห้องน้ำค่ะนี่ห้องน้ำเปิดไฟให้กระจกก็คือส่องแล้วสวยที่สุดในโลกในปัตตภี
แต่ว่าคือพี่นุ๊กมีหลายโครงการนะคะเรายังมีอีกที่หนึ่งที่ไปดูมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ใช่มี3โครงการค่ะตอนนี้ อันนี้จะเป็นแบบขนาด2ห้องนอนก็คือเหมือนกับว่าคนที่แบบว่าเขาอยากอยู่ในเมืองอยากอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ครอบครัวเล็กอยู่2-3คนอะไรเงี้ยตรงเนี้ยจะเหมาะเพราะว่าจะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถอะไรเงี้ยเหมือนครอบครัวพ่อแม่ลูก1คนอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
แต่เมื่อกี้มันจะเป็นบ้านหลังใหญ่เนาะอีกโครงการหนึ่งจะเป็นแบบหลัง
ใช่ เมื่อกี้ก็สวยมาก เดี๋ยวเอาคลิปให้ทุกคนดู
แบบสวยมาก บันไดก็ใช้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ห้องนอน จริงๆจะสวยกว่านี้ถ้ามีม่านไงถ้าเราแต่งม่านนี่ก็ยังคงความมุม bay window เหมือนเดิมน้ำก็คือเน้นทำใหญ่มากเลยอะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมเนาะเหมือนว่าชอบแบบเวลาเราอยู่ห้องน้ำเราอยากมีพื้นที่ของเราเงี้ยมันจะต้องโล่งๆโปร่งๆเงี้ยบางที่เราเห็นห้องน้ำมันเล็กๆเรารู้สึกมันอึดอัดไงมีแบบมุมคาเฟ่มุมนั่ง bay window อะไรเงี้ย หนูชอบตรงนี้มากก็เลยคิดในใจว่าทำบ้านจะทำให้มีมุมนี้ตรงนี้แบบนั่งอ่านหนังสือนอนอะไรเงี้ยคิดออกปะ
ย้อนแสง โอ้ตาหักแท้
ตะมุตะมิเนาะแบบมินิมอลอะไรเงี้ย มีบิวไม่พอนะให้เตาแก๊สให้ฮูให้ทุกอย่างก็คือสั่งแก๊สมาทำกับข้าวได้เลยเลือกให้อย่างดีเหมือนว่าเราเป็นคนล้างจานเราก็จะรู้ไงว่าซิงค์ล้างจานมันต้องหนาต้องลึกต้องลึกต้องใหญ่อะไรเงี้ยก็แบบ เรามีความสุขมากในการเลือกทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเปิดออกไปก็เป็นนี่จ้าหลังบ้าน
อุ้ยหลังสวนก็จะแบบ มีความมินิมอล
ราคาก็คือจับต้องได้กับวัสดุคุณภาพอะไรของเราคือจัดเต็มรับรองคุ้มเพราะเราทำจากบริษัทที่มีประสบการณ์15 ปีเนาะมีรับประกันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัสดุอุปกรณ์ลูกค้ามาเช็คได้เลยมีประกันด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารัก
เฮ้ยห้องครัวแบบมินิมอลน่ารักน่ารัก
ใช่
อุ้ยอยากได้แบบนี้เลยค่ะไปที่เราอยากได้มาก
เนาะเราก็ไปสร้างที่ไร่เนาะนี่หลังบ้าน
อ๋อ
ก็คือเป็นแบบว่าครอบครัวเล็กอะไรเงี้ยอ๋อแท้งน้ำอะไรอย่างงี้เราก็ทำให้หมดเลยจริงก็ไม่มีอะไรมากค่ะถ้าอยากได้บ้านดีๆก็เชิญนะคะบ้านดีวดีระยอง
โครงการอะไรคะ
บ้านดีวดีระยองค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากในเด้อค่ะบ้านดีวดีระยองไม่ได้มีแค่โครงการนี้นะคะแล้วก็มีอีกเอาผู้ใดอยากกำลังมองหาแบบบ้านหรือว่ามองอยากได้บ้านสวยๆน่ารักน่ารักฝากด้วยนะคะบ้านดีวดีระยองขอบพระคุณมากค่ะ
ใส่ จริงๆแล้วคือทางผ่านค่ะจะไปกินเบียร์ที่ทะเลเนาะ
ก็เลยแวะมาดูสักหน่อย
ก็เลยแวะมาดูใช่มาทำงานบ้างอะไรบ้างเนาะทำแต่จิตภักดีสกรีนเนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ทำงานที่ทำอยู่เพราะว่าจีพอดีซันสกรีนมันขายดีมากไง
ใช่เนาะจะโดนไล่ออกจากบ้าน ใช่ตอนนี้ก็คือจะ20,000 หลอดแล้วเนาะ
ล่าสุดก็ขายครีมกันแดดต่อจ้า
ค่ะ
ไปทะเลกันเถอะ
ไปทะเลกันค่ะ
ค่ะว่าเบิร์ดมืดแล้ว
ได้รับการตอบรับที่คนทักเข้ามาใช่ไหมคะ
วิธีเลิกเบียร์เนาะ ใครอยากเลิกเหล้าเลิกเบียร์
นั่นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าต้องการ
ก็ไม่ยากนะคะมันอยู่ที่ใจ
ลูกค้าตามหา กันแดด
ถ้าใครอยากรู้
นะคะของนุช แต่ว่ามันไม่มีของเลย
ทัก inbox หรือไลน์มาเนาะ ไปค่ะไปเลิกเบียร์กัน
ใช่ เขาจะ ใช่